โอเคครับผมก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับอยู่กันในเกม Tower of Fantasy นะครับสำหรับคลิปนี้นะฮะผมจะพาทุกคนมาเก็บบันทึกของผู้พัฒนานะครับเป็น quest เริ่มแรกเลยเนาะที่เราจะได้หลังจากที่มาเกาะประดิษฐ์ครั้งแรกนะครับผมมันก็จะมีอยู่ทั้งหมด 10 จุดด้วยกันเนาะในแต่ละจุดเนี่ยจะอยู่ตรงไหนบ้างก็เดี๋ยวผมจะพาทุกคนมาดูนะครับแต่ก่อนที่เราจะเข้าสู่เนื้อหาของคลิปนี้ผมขอแนะนำร้านเติมเกมดีๆอย่าง Richman Shop บริการเติมเกมออนไลน์ 24 ชั่วโมงเติมถูกเติมไวปลอดภัย 100% การันตีคุณภาพด้วยผู้ติดตามมากกว่า 300,000 คน สามารถเติมได้ทั้งใน LINE และเว็บไซต์ Richman Shop มีแอดมินบริการดูแลตลอด 24 ชั่วโมงและล่าสุดบริการใหม่สำหรับผู้ซื้อแพ็กเติมเกมในเว็บสามารถผ่อนชำระได้แล้ววันนี้สูงสุดนานถึง 10 เดือนถูกสะดวกไว้ใจได้เติมเกมง่ายๆต้องร้านนี้เลย Richman Shop โอเคเดี๋ยวก่อนที่เราจะไปเก็บบันทึกกันนะครับอย่างแรกที่ผมอยากจะให้ทุกคนทำเลยนะครับนั่นก็คือการตั้งค่าเนาะทีแรกเนี่ยถ้าเกิดว่าใครที่ตั้งค่าไว้แบบภาพสูงสุดนะครับทุกคนจะเห็นว่าหญ้ามันเยอะนะครับผมซึ่งบันทึกของผู้พัฒนาเนี่ยมันจะอยู่ตามพื้นเนาะถ้าเกิดว่าหญ้ามันเยอะแบบนี้เราจะมองไม่ค่อยเห็นนะครับผมก็จะแนะนำให้เข้ามาที่ตั้งค่านะครับเข้ามาที่คำว่าแสดงเนาะแล้วก็มาที่ตั้งค่าระดับสูงนะครับแล้วก็มาที่รายละเอียดพันไม้นะครับให้ปรับเป็นต่ำที่สุดเลยนะครับผมพอปรับเสร็จแล้วนะครับพื้นมันก็จะว่างๆแบบนี้เลยเนาะมันก็จะง่ายในการมองหาบันทึกนั่นเองนะครับอันนี้คือการตั้งค่าของในคอมเนาะสำหรับในมือถือเนี่ยก็ลองตั้งค่าดูนะครับปรับให้มันเป็นต่ำสุดเลยนะครับผมโอเคแล้วก็ในแต่ละจุดเนี่ยเดี๋ยวผมก็จะมีรูปภาพขึ้นให้ดูนะครับว่ามันอยู่ตรงไหนบ้างเนาะรูปในส่วนนี้เนี่ยเพื่อนๆก็กดหยุดคลิปไว้ก่อนนะครับหรือว่าจะแคปรูปเก็บไว้ดูก็ได้นะครับผมอันนี้คือผมจะขึ้นให้ดูก่อนนะแล้วทีนี้ตอนที่เราจะไปวิ่งเนี่ยก็จะได้วิ่งรวดเดียวเลยไม่ต้องเปิดแมปไม่ต้องอะไรนะครับมันจะได้ค่อนข้างรวดเร็วเนาะโอเคมาทีนี้เดี๋ยวเราไปวิ่งเก็บกันนะครับโดยจุดที่ผมจะเริ่มเนี่ยผมก็จะเริ่มจากเครื่องบินตรงนี้เนาะเป็นจุดที่เรามาครั้งแรกเลยนะครับพอเราเริ่มจากตรงนี้นะครับก็เรียกยานพาหนะมาได้เลยนะครับจากนั้นก็ให้เราหันขวานะครับผมวิ่งมาตรงนี้นะครับมันจะอยู่ต้นไม้ข้างล่างนี้นะครับผมนี่อันนี้คือบันทึกของผู้พัฒนาอันแรกนะครับเราก็เก็บมาได้เลยนะครับมันก็จะมีให้อ่านอะไรพวกนี้นะครับอยากอ่านก็อ่านนะครับหรือไม่อ่านก็ได้นะครับพอเก็บเสร็จแล้วมันก็จะยังอยู่บนพื้นแบบนี้นะทุกคนคือมันจะไม่ได้หายไปไหนนะแต่ว่ามันจะเก็บเพิ่มไม่ได้นะครับโอเคพอเก็บอันแรกเสร็จแล้วนะครับผมก็ให้เราวิ่งตรงขึ้นมาบันไดทางนี้เนาะมันจะมีรถอยู่ทางขวามือนะจุดสังเกตนะครับเราวิ่งมาตรงนี้นะครับผมก็บินขึ้นมาข้างบนนี้ได้เลยนะครับนี่เราก็จะเจอบันทึกที่2นะครับอันนี้คือข้อดีเวลาที่เราปรับให้มันเป็นต่ำสุดเนาะเราจะมองง่ายนะครับมันจะได้แบบไม่มีหญ้าบังนะครับพอเราเก็บอันนี้เสร็จแล้วนะครับผมก็ให้เราวิ่งตรงลงไปข้างหน้านี้ได้เลยนะครับนี่นะตรงตามบันไดมาเลยนะครับผมแล้วก็ลอดช่องตรงนี้นะตรงอย่างเดียวนะฮะอาจจะมีเลี้ยวหลบหินบ้างนิดนึงนะครับแล้วก็เราจะเจอป้ายลูกศรข้างหน้านี้นะครับมีลูกศร2อันนะบันทึกมันก็จะติดอยู่ตรงเสาตรงนี้นะครับแล้วก็เก็บได้เลยนะอันนี้คือจุดที่3นะครับผมพอเราเก็บเสร็จแล้วนะทุกคนก็ให้เราบินลงมาข้างล่างนี้ได้เลยนะใช้ยานพาหนะด้วยนิดหน่อยนะครับผมแล้วก็กระโดดลงมาข้างล่างได้เลยนะครับตรงอย่างเดียวนะทุกคนคือแบบมันง่ายมากเลยนะลูปที่ผมวิ่งเนี่ยง่ายมากนะครับแทบจะตรงอย่างเดียวเลยนะครับโอเคได้แล้วนะครับผมอันนี้เป็นอันที่4เนาะพอเก็บอันที่4เสร็จแล้วนะครับผมเราก็จะ วิ่งข้ามน้ำนะครับอันนี้คือวิ่งกลับหลังมาเนาะหรือว่าใครอยากจะเข้าประตูวาร์ปตรงนี้ก็ได้นะครับแต่ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆยังไม่เปิดเนี่ยก็วิ่งตามผมดีกว่านะเดี๋ยวเราจะข้ามน้ำตรงนี้ไปนะครับ โอเคก็บินขึ้นมานะครับเราจะขึ้นไปข้างบนนั้นนะทุกคน แล้วก็จะเจอแคมป์ของพวกไฮยีน่านะครับแล้วก็วิ่งขึ้นบันไดตรงนี้มานะครับแล้วก็ขึ้นมาข้างบนนี้นะครับนี่มันจะมีกล่องอยู่ตรงนี้นะครับเราก็เฮ้ยไม่ใช่เราจะตีกล่องนะทุกคนไม่ใช่ตีมอนเนาะนี่นะครับพอตีกล่องเสร็จเราก็จะได้บันทึกอันที่5ใช่ไหม <laughs> ผมลืมผมนับถูกหรือเปล่าน่าจะอันที่5นะครับโอเคพอเราเก็บบันทึกตรงนั้นเสร็จแล้วเนาะเราก็หลบก่อนนะครับคือเราจะวาร์ปนะครับผมต่อไปเราจะเข้าประตูวาร์ปนะอันนี้ผมเลยขอวิ่งหลบมอนก่อนนะไม่งั้นมันวาร์ปไม่ได้นะครับโอเคจุดที่เราจะวาร์ปมาก็คือประตูเทียบท่าตรงนี้นะครับผมพอเราวาร์ปมาเสร็จแล้วนะครับผมก็ให้เราเลี้ยวซ้ายตลอดเลยนะครับนี่เลี้ยวซ้ายนะตามถนนวิ่งตามถนนมาเรื่อยๆเลยนะทุกคนเราก็จะเจอกับบันทึกอันที่6นะครับผมเป็นไงแป๊บเดียวเจอนะครับก็ถ้าจะดูในแผนที่เนี่ยมันก็จะอยู่ตรงแง่งสามเหลี่ยมสามแยกตรงนี้นะครับผมพอเราได้อันที่6แล้วเราก็เรียกยานพาหนะแล้วก็ตรงไปเรื่อยๆเลยนะครับเดี๋ยวอันที่7มันจะอยู่ข้างบนเนาะนี่วิ่งขึ้นมาตามบันไดได้เลยนะทุกคนแล้วก็เอ้ยขึ้นไปไม่ได้เดี๋ยวนี้ <laughs> ไม่เป็นไรนะครับเราก็กระโดดลงมาตรงนี้นะครับผมเดี๋ยวมันจะมีกล่องอยู่3กล่องนะครับนี่นะครับมันจะมีกล่องอยู่ตรงนี้3กล่องนะครับเราก็ฟันไปทีหนึ่งนะครับเราก็จะเจอกับบันทึกที่7นะครับผมโอเคแล้วทีนี้เราก็หลบก่อนนะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะวาร์ปไปในจุดต่อไปนะครับก็ให้เราวาร์ปมาที่ประตูนี้ได้เลยนะครับแคมป์เหล็กสนิมเกาะนะครับก็วาร์ปไปเลยนะโอเคพอวาร์ปมาเสร็จแล้วก็ให้เราวิ่งตรงขึ้นมาทางนี้นะทุกคนมันก็จะมีแคมป์ไฮยีน่าอยู่ตรงนี้เหมือนกันแต่ว่าเราไม่ต้องสนใจนะครับถ้าเกิดว่าอยากเก็บแคปซูลก็เก็บนะแต่ถ้าไม่เก็บเราก็วิ่งตรงขึ้นมาตามบันไดแบบนี้เลยนะครับเราก็จะเจอกับบันทึกอันที่7อยู่ตรงนี้นะครับผมถ้าเกิดว่าเพื่อนๆขี้เกียจเพื่อนๆก็วาร์ปกลับมาจุดเดิมเนาะแต่ว่าผมจะไม่วาร์ปนะผมจะวิ่งกลับนะครับเราก็นั่งยานพาหนะของเราตรงกลับไปได้เลยนะครับตามถนนนะเดี๋ยวเราจะวิ่งตามถนนแล้วก็ตรงไปเรื่อยๆเลยนะครับผมทางซ้ายมือก็จะเป็นประตูวาร์ปที่เราเข้ามาเนาะถ้าเกิดว่าเราจะเริ่มจากจุดวาร์ปตรงนี้นะครับตรงนี้เนาะในแผนที่เนาะก็ให้เราลงมาตามถนนนะครับแล้วเราก็จะวิ่งตรงไปได้เลยนะและทีนี้เราจะขึ้นไปข้างบนนั้นนะครับแล้ววิธีขึ้นเนี่ยก็ง่ายมากนะให้ทุกคนวิ่งมาตามถนนแบบนี้เนาะแล้วตรงนี้ก็เลี้ยวซ้ายนะครับผมแล้วก็ตรงตามถนนมาเรื่อยๆเลยนะครับแล้วเราก็จะเจอหินที่มีแสงวาบๆแดงๆตรงนี้นะทุกคนเราก็ตีหินได้เลยนะครับแล้วเราจะเจอประตูวาร์ปนะครับเราก็เข้ามาได้เลยนะครับนี่พอเข้ามาเสร็จแล้วนะครับก็วิ่งมาทางนี้นะครับตรงมาเลยนะเราก็จะเจอกับบันทึกอันที่9นะครับผมแล้วทีนี้นะครับผมบันทึกอันที่10เนี่ยมันก็จะอยู่ตรงฐานเหมืองตรงนี้นะเราก็ไม่ต้องไปไหนไกลครับเราก็แค่กระโดดลงมาเนาะแล้วก็วิ่งมาทางนี้นะครับเห็นไหมคือแต่ละจุดเนี่ยแบบมันแทบจะต่อเนื่องกันเลยนะไปแบบง่ายๆนะครับใช้เวลาไม่ถึง10นาทีก็เก็บหมดแล้วนะครับสำหรับบันทึกของผู้พัฒนา10ชิ้นนะครับโอเคเราก็ ลอยมาจนกว่าจะถึงรถตรงกลางตรงนี้นะทุกคนลอยมานะครับแล้วทีนี้อันสุดท้ายเนี่ยมันจะมีกล่องตรงนี้ทับอยู่เนาะเราก็โยนมันทิ้งไปนะครับนี่อันนี้ก็จะเป็นอันที่10นะครับซึ่งตรงนี้ผมเก็บไปแล้วนะตอนนี้ผมก็เก็บครบเรียบร้อยแล้วนะครับผมบันทึกของผู้พัฒนาทั้งหมด10ชิ้นนะครับเราก็จะได้มาครบแล้ว10ชิ้นนะครับผมโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะทุกคนก็หวังว่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะครับถ้าเกิดว่าเพื่อนๆชอบเนาะก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับคลิปต่อไปจะมีอะไรมาให้ดูอีกเนี่ยก็รอติดตามกันด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ